สรุปผลฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมครับ ยิ้มหวานกันไป หนึ่ง คู่นะครับ คือคู่ของไอทันแฟรงก์เฟิร์ตครับ เอาชนะวันเดอร์เบเมนไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่งครับไงก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ที่ตามกันเข้ามานะครับส่วนคู่ที่พลาดไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับฟุตบอลนะครับพลิกล็อกกันหลายคู่เลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแพ้ให้กับสเปอร์ไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับอาร์เซนอลชนะลีดยูไนเต็ด ห้า ประตูต่อศูนย์เลเวอร์คูเซ่นแพ้ฮอฟเฟนไฮม์สองประตูต่อหนึ่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เสมอซังเปาลีสามประตูต่อสามแอตเลติโกมาดริดเสมอเอลเช่หนึ่งประตูต่อหนึ่งและเอซีมิลานแพ้ให้กับโคโมเนเซ่สองประตูต่อหนึ่งครับก็ต้องขออภัยกันณที่นี้ด้วยนะครับเอครับฟุตบอลนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับมีเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับยังไงครับวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันเน้นๆแล้วก็มาลุยกันต่อในวันนี้ครับแต่ทุกสเต็ปเด็ดทุกไม้กับเปปสเต็ปบอลสวัสดีครับพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านครับก็มาพบกับผมเป็นประจำทุกวันกับผมเปปสเต็ปบอลกูรูสเต็ปแม่นเจาะลึกทุกเกมถึงลูกถึงคนตรงทุกมุมทะลุทุกประเด็นครับวันนี้ครับฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมครับก็มีหลายคู่อยู่นะครับที่น่าสนใจครับผมคัดมาให้แล้วนะครับเจ็ดคู่เน้นๆกันเลยครับวิเคราะห์แบบเข้มข้นแบบไม่เอียงกระแสต้องฟังให้จบนะครับแต่ที่สำคัญครับผมล็อกทุกเป้าเข้าทุกตัวเพราะสถิติบวกของบ้านนี้ชัดเจนอยากได้ตัวเน้นตัวเต็งหรือตัว วี พี ก็ตามกันมาได้เลยที่ แอท จี เอ็น สามสิบสาม อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับในบ้านของผมครับมีครบครันกันเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นบอลยุโรปบอลเอเชียบอลไทยบอลกระแสพี่ๆจะเอาไปจับชุดหรือจับเดี่ยวครับก็เลือกตามสไตล์ของพี่ๆได้เลยนะครับและยังไม่หมดครับในบ้านยังมีทั้งกูรูและอินฟูระดับแนวหน้าที่คอยให้แนวทางแม่นๆกันอีกเพียบพร้อมทั้งแนวทางบอลสดและลิงก์ดูบอลสดฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวครับใครที่ไม่อยากพลาดนะครับลองเปิดใจเดินเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับผมได้เลยครับกับเปปสเต็ปบอลรับประกันว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันที่คู่แรกกันเลยนะครับคู่แรกครับไปดูในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับคู่ของอูดิเนเซ่เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมเวโรนาครับคู่นี้ครับถือเป็นนัดเปิดฤดูกาลของทั้งสองทีมครับนัดแรกนะครับโดยที่ฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับในช่วง pre-season ที่ผ่านมาครับอูดิเนเซ่ครับถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับชนะห้านัดติดต่อกันนะครับโดยที่นัดล่าสุดครับในเกมฟุตบอลโคปาอิตาลีครับเปิดบ้านเอาชนะคาลาเลเซ่ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับอุ่นเครื่องสองนัดกับแวร์เดอร์เบรเมนครับนัดที่หนึ่งครับเอาชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและนัดที่สองครับเอาชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับอุ่นเครื่องออกไปเยือนชนะทเวนเต้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและอุ่นเครื่องออกไปเยือนสตาร์บุกเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับไปดูทางฝั่งของเวโรนาครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับโดยที่นัดล่าสุดครับในฟุตบอลโคปาอิตาลีครับออกไปเยือนชนะจุดโทษออดาสเดลิโนล่าสองประตูต่อหนึ่งครับอุ่นเครื่องเยือนแพ้ซังเปาลีหนึ่งประตูต่อศูนย์ออกไปเยือนเสมอชุติโลสองประตูต่อสองเปิดบ้านถล่มเวอร์ตุสเวโรนาหกประตูต่อศูนย์และออกไปเยือนชนะเอมโปลีสองประตูต่อหนึ่งครับโดยสถิติ head to head ของคู่นี้ครับที่เจอกันมาห้านัดให้หลังครับเป็นทางฝั่งของเวโรนาครับดูดีกว่าครับชนะไปสองแล้วก็เสมอไปสามครั้งครับโดยที่นัดล่าสุดครับเจอกันเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับเป็นทางฝั่งของทีมเยือนเวโรนาครับบุกไปชนะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโดยสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บครับคาดการระบบการเล่นแล้วก็สิบเอ็ดตัวจริงของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านอูดิเนเซ่ครับจะมาในระบบ สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับโดยผู้เล่นที่คาดหวังของพวกเขาครับศูนย์หน้าชาวสวีเดนครับเยสเปอร์อัลสตอมครับหน้าวัยเก่าครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามนะครับส่วนทางฝั่งของเวโรนาครับจะมาในระบบ สาม ห้า สอง ครับโดยผู้เล่นแนวรุกตัวบนครับที่น่าสนใจครับศูนย์หน้าชาวสวีเดนครับอามินซาครับที่ฤดูกาลที่ผ่านมาครับกดไป สี่ ประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ครับวันนี้ฟิตพร้อมลงสนามครับโดยกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านอูดิเนเซ่ครับต่อครึ่งลูกครับซึ่งบังคับให้ต้องชนะสถานเดียวครับถึงจะยิ้มได้เต็มปากครับโดยคู่นี้ครับผมมองว่าเจ้าบ้านอูดิเนเซ่ครับเปิดซีซั่นด้วยฟอร์มร้อนแรงครับจัดสรรเกมกระชับมิตรชนะรวดเลยนะครับในขณะที่เวโรนาครับยังนิ่งๆครับไม่แพ้แต่ยิงไม่เยอะครับแนวรับเวโรนายังคงมีความเหนียวแน่นครับแต่การเสริมทัพในฤดูกาลนี้ครับก็ต้องใช้เวลาปรับตัวกับผู้เล่นตัวใหม่ๆนะครับก็ยังมีจังหวะที่หลุดรั่วอยู่บ้างบางจังหวะนะครับโดยในห้าเกมล่าสุดครับเวโรนาครับมีข้อบกพร่องครับเสียประตูทุกนัดเลยนะครับในห้าเกมหลังสุดนะครับก็ต้องดูครับวันนี้ครับดูแล้วน่าจะต้านทานลำบากครับกับเจ้าบ้านอูดิเนเซ่ที่มีฟอร์มร้อนแรงอย่างมากนะครับในต้นฤดูกาลครับผมเป๊ปสเต็ปบอลฟันธงเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอูดิเนเซ่ครับคู่ต่อไปครับอินเตอร์มิลานเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมโตริโนครับโดยนัดนี้ของทั้งคู่ครับถือว่าเป็นนัดแรกของฤดูกาลนะครับโดยที่ฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานครับชนะสี่แพ้หนึ่งครับโดยที่นัดล่าสุดครับในเกมกระชับมิตรอุ่นเครื่องครับเปิดบ้านชนะโอลิมปิกอสไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์อุ่นเครื่องออกไปเยือนมอนซ่าชนะไปสามประตูต่อสองออกไปเยือนโมนาโกชนะสองประตูต่อหนึ่งเปิดบ้านแพ้ฟูมิเนเซ่ศูนย์ประตูต่อสองและเปิดบ้านชนะริเวอร์เพลทสองประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางฝั่งของโตริโน่ครับชนะสองแพ้สามครับโดยที่นัดล่าสุดครับก็มีรายการถ้วยครับเปิดบ้านชนะโมเดนาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในเกมอุ่นเครื่องครับออกไปเยือนแพ้บาเลนเซียสามประตูต่อศูนย์ออกไปเยือนแพ้โมนาโกสามประตูต่อและเปิดบ้านชนะโคโมเนเซ่สี่ประตูต่อหนึ่งครับโดยสภาพความพร้อมและสถิติที่น่าสนใจของทั้งสองทีมครับคู่นี้ครับถ้ารวมสถิติ head to head ครับยกในห้าเกมหลังสุดครับเป็นทางฝั่งของอินเตอร์มิลานครับเอาชนะไปได้ห้านัดติดต่อกันเลยนะครับโดยที่นัดล่าสุดครับเจอกันเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับอินเตอร์ออกไปเยือนบุกไปชนะสองประตูต่อศูนย์ครับโดยที่สถิติที่น่าสนใจครับพบกันทั้งหมดสามสิบแปดนัดครับอินเตอร์ชนะไปยี่สิบสี่ครับโตริโนชนะไปสี่แล้วก็เสมอไปสิบครั้งครับถือว่าสถิติข่มกันเลยทีเดียวนะครับส่วนความพร้อมของทั้งสองทีมครับอินเตอร์มีความมั่นใจสูงครับหลัง pre-season ที่ออกมาดูดีครับส่วนสภาพทีมล่าสุดครับก็ไม่มีอาการผู้เล่นบาดเจ็บครับแต่ถือว่าไปในทิศทางที่ดีเลยทีเดียวครับส่วนทางฝั่งของโตริโนครับฟอร์ม pre-season ครับไม่ค่อยดีครับนอกจากเรื่องของการเปลี่ยนโค้ชใหม่นะครับมาเป็นบาโรนี่ครับแล้วยังขาดในเรื่องของเกมรุกที่เฉียบคมนะครับไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของอินเตอร์มิลานครับต่อลูกควบลูกครึ่งครับซึ่งก็บังคับให้ต้องชนะ หนึ่งถึงสอง ประตูขึ้นไปครับจะยิ้มได้เต็มปากครับโดยคู่นี้ครับผมมองว่าอินเตอร์ฟอร์มดูดีมีโมเมนตัมเชิงรุกที่เฉียบคมครับโตริโนแทบจะไม่มีอะไรที่น่าหวังครับจากฟอร์ม head to head นะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นล่าสุดครับวันนี้ครับดูแล้วทางฝั่งของเจ้าบ้านเป็นต่ออย่างแน่นอนครับผมเป๊ปสเต็ปบอลฟันธงเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอินเตอร์มิลานครับ คู่ต่อไปไปดูในศึกฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับแอตเลติกบิลเบาเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมราโยบาเยกาโนครับโดยอันดับคะแนนล่าสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านแอตเลติกบิลเบาครับอันดับที่หกแข่งไปหนึ่งนัดมีอยู่สามคะแนนครับส่วนทางฝั่งของราโยบาเยกาโนครับอยู่อันดับที่สามแข่งไปหนึ่งนัดมีอยู่สามคะแนนครับซึ่งคะแนนลูกได้เสียดีกว่าครับโดยที่ฟอร์มห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านแอตเลติกบิลเบาช่วง pre-season ถือว่าดูไม่ดีเลยทีเดียวครับโดยเป็นการชนะหนึ่งแล้วก็แพ้สี่ครับช่วงของ pre-season ที่ผ่านมาครับแต่ก็มากระเตื้องขึ้นครับในนัดแรกของการเปิดฤดูกาลครับพวกเขาเปิดบ้านชนะเซบีย่าไปสามประตูต่อสองครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนราโยเบกาโนครับผลงานห้านัดหลังสุดครับชนะสี่แพ้หนึ่งครับโดยเป็นการชนะสามนัดติดต่อกันครับช่วงล่าสุดครับโดยที่นัดล่าสุดครับมีรายการฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกครับออกไปเยือนชนะเนมานหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโดยสถิติ head to head ที่เจอกันห้าเกมหลังสุดครับเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านแอตเลติกบิลเบาครับดูเหนือกว่าครับชนะไปถึงสี่ครั้งแล้วก็เสมอไปเพียงแค่หนึ่งครั้งครับโดยนัดที่เจอกันล่าสุดครับเจอกันเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับแอตเลติกเปิดบ้านเอาชนะราโยไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับโดยสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านบิลเบาครับฟอร์มการเล่นครับดูดีเลยนะครับในเรื่องของจังหวะเกมรุกนะครับส่วนทางฝั่งของราโยครับอาจจะหมุนตัวผู้เล่นหลังจากเกมยุโรปกลางสัปดาห์ครับกลับมาเล่นในลาลิก้าครับอาจจะเป็นการทดแทนตัวผู้เล่นกันก่อนนะครับเพราะว่านักเตะมีอาการเหนื่อยล้าครับโดยที่คู่นี้ครับกระแสและเงื่อนไขออกไปทางเจ้าบ้านแอตเลติกบิลเบาครับต่อครึ่งควบลูกครับซึ่งก็บังคับให้ชนะ หนึ่งถึงสอง ประตูขึ้นไปครับถึงจะยิ้มได้เต็มปากครับโดยคู่นี้ครับผมมองว่าเจ้าบ้านบิลเบาครับได้เปรียบจากการเล่นสนามในบ้านของตัวเองครับและสถิติ head to head ก็ดูดีกว่าครับฟอร์มการเล่นในบ้านแข็งแกร่งครับเกมรุกก็เฉียบขาดครับราโยครับถึงแม้ว่าฟอร์มดีแต่ความสดอาจจะมีผลกับการเดินทางนะครับที่ต้องใช้พละกำลังแล้วก็แรงนะครับในเกมนัดนี้นะครับดูแล้วเกมเยือนของราโยนะครับมาน่าจะต้านทานลำบากอย่างแน่นอนครับผมเป๊ปสเต็ปบอลฟันธงเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านบิลเบาครับคู่ต่อไปครับเซบีย่าครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมเกตาเฟ่ครับโดยอันดับคะแนนของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านเซบีย่าครับอยู่อันดับที่สิบหกแข่งไปหนึ่งนัดมีศูนย์คะแนนครับส่วนทางฝั่งของเกตาเฟ่ครับอยู่อันดับที่ห้าแข่งไปหนึ่งนัดมีสามคะแนนครับโดยฟอร์มห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านเซบีย่าครับเสมอบ่อยครับเป็นการชนะหนึ่งเสมอสามและแพ้หนึ่งครับโดยที่นัดล่าสุดครับเป็นเกมต้นฤดูกาลนัดแรกครับเซบีย่าออกไปเยือนแพ้ให้กับแอตเลติกบิลเบาสามประตูต่อสองครับออกไปเยือนเสมอตูลูสหนึ่งประตูต่อหนึ่งเปิดบ้านเสมอเอากาดิซิยาสองประตูต่อศูนย์ออกไปเยือนเสมอโอลิมปิกมาร์เซย์หนึ่งประตูต่อหนึ่งและออกไปเยือนชนะชาลเก้ไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองครับส่วนทางฝั่งของเกตาเฟ่ครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับโดยที่นัดล่าสุดครับเกมเปิดฤดูกาลครับบุกไปชนะเซลตาบิโก้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับเกมอุ่นเครื่องครับเยือนลียงครับแพ้ไปสองประตูต่อหนึ่งเยือนเฮาซิตี้เสมอไปศูนย์ศูนย์เยือนเอลเช่แพ้ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็เปิดบ้านเสมอเรอัลโอเวโดหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับไปดูสถิติ head to head ที่เจอกันของทั้งสองทีมครับเป็นทางฝั่งของเซบีย่าครับดูเหนือกว่าครับโดยชนะ สี่ แล้วก็เสมอหนึ่งครับโดยสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับเซบีย่าครับเปิดฤดูกาลมาด้วยความพ่ายแพ้ครับและบิลเบามาสองประตูต่อสามครับส่วนแนวรุกก็ยังมีทีเด็ดครับยิงได้ต่อเนื่องแม้แนวรับยังไม่เสริมความเหนียวแน่นเท่าไหร่นะครับส่วนทางฝั่งของเกตาเฟ่ครับเริ่มต้นฤดูกาลได้ยอดเยี่ยมครับในการบุกเอาชนะเซลดาสองประตูต่อศูนย์ครับซึ่งทำให้มีความมั่นใจอย่างมากเลยทีเดียวครับจัดว่าเป็นเกมรับที่ดีและเป็นเกมที่ตั้งรับและรอสวนกลับครับโดยคู่นี้ครับกระแสและเงื่อนไขครับเป็นทางฝั่งของเซบีย่าครับต่อเสมอควบครึ่งครับซึ่งบังคับให้ต้องชนะสถานเดียวครับถึงจะยิ้มได้เต็มปากครับโดยคู่นี้ครับถ้ามองสถิติ head to head ที่เจอกันครับก็เป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านเซบีย่าครับดูจะได้เปรียบกว่านะครับกับล่าสุดที่ฟอร์มการเล่นที่ดูดีครับดูแล้วน่าจะต้านทานยากครับสำหรับเกตาเฟ่ครับผมเปปสเต็ปบอลฟันธงเลือกเชียร์ไปที่เกตาเฟ่ครับคู่ต่อไปไปดูในศึกเกาโชเซเรียบีอิตาลีครับซามโดเรียเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมโมเดนาครับโดยนัดนี้ถือว่าเป็นนัดแรกเปิดฤดูกาลของทั้งสองทีมครับโดยที่ฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านซามโดเรียครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับโดยที่นัดล่าสุดครับออกไปเยือนแพ้สเปเซียสองประตูต่อหนึ่งเปิดบ้านชนะปอนเตเดล่าหนึ่งประตูต่อศูนย์เปิดบ้านเสมอโนวาร่าศูนย์ประตูต่อศูนย์เปิดบ้านชนะซานเอนเจโลสามประตูต่อหนึ่งและเปิดบ้านถล่มอูโอวาคามูเนียแปดประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางฝั่งของโมเดนาครับชนะสี่แพ้หนึ่งครับโดยที่นัดล่าสุดครับฟอร์มสะดุดครับเปิดบ้านแพ้โมเดนาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนสถิติที่พบกันห้าเกมหลังสุดครับเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านซามโดเรียครับไม่เคยแพ้ให้กับโมเดนาเลยนะครับในห้าเกมครับโดยแบ่งเป็นการชนะสี่แล้วก็เสมอหนึ่งครับโดยที่นัดล่าสุดครับพวกเขาเจอกันเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับซามโดเรียเปิดบ้านเอาชนะโมเดนาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับซามโดเรียครับได้กุนซือคนใหม่ครับมัสซิโมโดนาติครับเริ่มเข้ามาทำงานตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับยังไม่ทันชิมลางเกมฤดูกาลเลยนะครับแต่ถือว่ามีแรงกระตุ้นใหม่ที่ทำให้ทีมนั้นแข็งแกร่งขึ้นนะครับส่วนทางฝั่งของโมเดนาครับคุมทีมโดยอันเดียซัตทิลครับที่เคยคุมซามโดเรียมาก่อนครับอันนี้ก็ย้ายมาอยู่ครับตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับก็น่าจะรู้จุดอ่อนแล้วก็แนวทางการเล่นของทีมอยู่แล้วนะครับก็ดูน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับโดยที่กระแสและเงื่อนไขคู่นี้ครับออกไปทางฝั่งของซามโดเรียครับต่อเสมอควบครึ่งครับซึ่งบังคับให้ต้องชนะสถานเดียวครับถึงจะยิ้มได้เต็มปากครับโดยคู่นี้ครับผมมองว่าซามโดเรียได้เปรียบในเรื่องของสภาพทีมครับแล้วก็ตัวผู้เล่นครับระบบการเล่นครับเหนียวแน่นรอสวนกลับครับ head to head ก็ดูดีกว่าครับน่าจะข่มทางฝั่งของโมเดนาได้อย่างแน่นอนครับกับเกมเยือนในวันนี้ครับที่มีความลำบากอย่างแน่นอนครับสำหรับโมเดนาครับผมเป๊ปสเต็ปบอลฟันธงเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านซามโดเรียครับเก็บสามแต้มได้แน่นอนครับคู่ต่อไปคู่บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้ครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมลิเวอร์พูลครับโดยอันดับคะแนนของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลครับรั้งอันดับที่สิบห้าครับแข่งไปหนึ่งนัดมีหนึ่งคะแนนครับส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับอยู่อันดับที่สี่ครับแข่งไปหนึ่งนัดมีอยู่สามคะแนนครับโดยฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดของพวกเขาครับนิวคาสเซิลเสมอ สาม แพ้ สอง ครับโดยที่นัดแรกครับเป็นเกมหลักเลยครับพวกเขาออกไปเยือนเสมอแอสตันวิลล่ามาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเยือนแอตเลติโกมาดริดแพ้ไปสองประตูต่อศูนย์เปิดบ้านเสมอกับเอสปันยอนสองประตูต่อสองเปิดบ้านเสมอสเปอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งออกไปเยือนแพ้เคลีกสตาร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับชนะสี่แพ้หนึ่งครับโดยที่นัดล่าสุดครับเปิดบ้านชนะบอร์นมัธไปสี่ประตูต่อสองครับโดยสถิติ head to head ที่เจอกันห้าเกมหลังสุดครับเป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับดูดีกว่าครับชนะไปสามครั้งเสมอไปหนึ่งครั้งและแพ้ไปหนึ่งครั้งครับโดยที่ครั้งที่แพ้ครับก็คือครั้งล่าสุดครับเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านแพ้นิวคาสเซิลไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับโดยสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลครับยังคงมีปัญหาในข่าวเรื่องของอนาคตของอิซักนะครับที่ยังไม่แน่ใจว่าจะเล่นต่อหรือไม่นะครับอาจจะส่งผลต่อการจัดวางตัวผู้เล่นนะครับส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับความร้อนแรงเลยทีเดียวครับเปิดตัวใหม่กันหลายตัวเลยทีเดียวนะครับโดยที่กุนซืออย่างอาร์เน่สล็อตครับก็จะเน้นในเรื่องของความเข้มข้นนะครับในการเล่นนะครับแล้วก็ในการซ้อมนะครับส่วนกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของทีมเยือนลิเวอร์พูลครับต่อครึ่งลูกครับซึ่งก็บังคับให้ต้องชนะสถานเดียวครับถึงจะยิ้มได้เต็มปากนะครับดูแล้ววันนี้ครับทางฝั่งของลิเวอร์พูลน่าจะเป็นต่อครับผมเป๊ปสเต็ปบอลฟันธงเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนลิเวอร์พูลครับคู่ต่อไปครับไปดูในศึกฟุตบอลโปรตุเกสครับเอสเตล่าครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมอัลเวอร์กาครับโดยอันดับล่าสุดของสองทีมครับเจ้าบ้านเอสเตล่าครับอยู่อันดับที่สิบสองแข่งไปสองนัดมีอยู่หนึ่งคะแนนครับส่วนทางฝั่งของ เอฟ ซี อัลเวอร์กาครับอยู่อันดับที่สิบหกท้ายตารางครับแข่งไปสองนัดมีศูนย์คะแนนครับโดยที่ฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านเอสเตล่าครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับโดยที่นัดล่าสุดครับพวกเขาเปิดบ้านแพ้ให้กับเบนฟิก้าไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับออกไปเยือนเสมอเอสโตริลหนึ่งประตูต่อหนึ่งออกไปเยือนแพ้ฟาเลนเซ่หนึ่งประตูต่อศูนย์เปิดบ้านแพ้ออสเตรเลียเนเซสสองประตูต่อหนึ่งและออกไปเยือนชนะวิกตอเรียกิมาไลหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนสถิติ head to head ที่พบกันครับเป็นทางฝั่งของเอสเตล่าครับดูดีกว่าครับชนะไปสามครั้งแล้วก็แพ้ไปสองครั้งครับโดยที่นัดล่าสุดครับเจอกันเมื่อปี สองพันห้า ครับเป็นทางฝั่งของเอสเตล่าครับเปิดบ้านเอาชนะ เอฟ ซี อัลเวอร์กาสามประตูต่อศูนย์ครับโดยสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บครับโดยทางฝั่งของเอสเตล่าครับจะมาในระบบ สาม สี่ สาม ครับส่วนทางฝั่งของ เอฟ ซี อัลเวอร์กาครับจะมาในระบบ สาม สี่ สาม เช่นกันครับโดยกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของเอสเตล่าครับต่อเสมอควบครึ่งครับซึ่งก็บังคับให้ต้องชนะสถานเดียวครับถึงจะยิ้มได้เต็มปากครับโดยคู่นี้ผมมองว่าเจ้าบ้านเอสเตล่าครับจะได้เปรียบในเรื่องความคุ้นเคยในการเล่นในบ้านของตัวเองครับบรรยากาศเชียร์ครับในขณะที่อัลเวอร์กาครับแม้เพิ่งเลื่อนชั้นมานะครับแต่ฟอร์มในลีกยังอ่อนนะครับประสบการณ์ยังมีน้อยนะครับตัวคุณภาพผู้เล่นก็ดูด้อยกว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับดูแล้วเจ้าบ้านน่าจะเป็นต่อครับผมเป๊ปสเต็ปบอลฟันธงเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านเอสเตล่าครับสรุปฟันธงลุ้นเชียร์ในวันนี้ครับคู่ที่หนึ่งเลือกเชียร์ไปที่อูดิเนเซ่ครับคู่ที่สองเลือกเชียร์ไปที่อินเตอร์มิลานครับคู่ที่สามเลือกเชียร์ไปที่แอตเลติกบิลเบาคู่ที่สี่เลือกเชียร์ไปที่เซบีย่าคู่ที่ห้าเลือกเชียร์ไปที่ซามโดเรียคู่ที่หกเลือกเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลครับและคู่ที่เจ็ดเลือกเชียร์ไปที่เอสเตล่าครับส่วนลิสต์สูงแรกครับหน้าช่องก็จัดให้เต็มถึงสิบเอ็ดคู่เลยทีเดียว พี่ๆท่านใดอยากได้มากกว่าหน้าช่องนะครับเราก็มีในกลุ่มมากถึง สี่สิบ กว่าคู่เลยทีเดียววันไหนมีมากนะครับผมก็จัดให้มากอย่างแน่นอนครับเข้ามาร่วมสนุกและสมัครได้ที่ แอท ซี เอ็น สามสาม ครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับแนวทางทั้งเจ็ดคู่ที่ผมเจาะลึกให้สำหรับวันนี้ครับถูกใจพี่ๆกันบ้างไหมครับถ้าถูกใจครับรีบตามกันมาเลยนะครับจะตามหรือจะสวนครับอยู่ที่มุมมองของพี่ๆแต่ละคนเลยนะครับแต่ถ้าอยากได้เจาะลึกให้แม่นเจาะลึกให้มันอย่าลืมกลับมาฟังกันใหม่ได้เลยกับเปปสเต็ปบอลเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จกับผลประกอบการในค่ำคืนนี้ครับยังไงก็ฝากไลค์ฝากติดตามกดปุ่มแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในเรื่องของวิเคราะห์เกมของเรานะครับและยังไงเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ